ข้อควรสรรเสริญหรือควรติเตียนเกี่ยวกับสัมมาวาจา โปตลิยะ บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้มีอยู่ หาได้อยู่ในโลก สี่จำพวกเหล่าไหนเล่า สี่จำพวกคือ โปตลิยะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียน ตามที่เป็นจริงโดยการอันควร แต่ไม่กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริง โดยการอันควร โปตลิยะ บุคคลบางคนในกรณีนี้กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริง โดยการอันควร แต่ไม่กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยการอันควร โปตลิยะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ไม่กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยการอันควร และไม่กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยการอันควร โปตลิยะ บุคคลบางคนในกรณีนี้กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยการอันควร และกล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยการอันควร โปตลิยะ บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แลมีอยู่หาได้อยู่ในโลก โปตลิยะเอ่ย ในบรรดาบุคคลสี่จำพวกนี้ บุคคลจำพวกไหนเล่า ควรจะเป็นบุคคลที่งดงามกว่า ประณีตกว่าสำหรับท่าน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ในบรรดาบุคคลสี่จำพวกเหล่านั้น บุคคลจำพวกที่ไม่กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยการอันควร และไม่กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยการอันควร บุคคลจำพวกนี้แลควรจะเป็นบุคคลที่งดงามกว่าประณีตกว่าสำหรับข้าพระองค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่านั่นงดงามยิ่งด้วยอุเบกขา โปตลิยะ ในบรรดาบุคคลสี่จำพวกเหล่านั้น บุคคลจำพวกใดกล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยการอันควร และกล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยการอันควร บุคคลจำพวกนี้เป็นบุคคลพวกที่งดงามกว่า ประณีตกว่าในบรรดาบุคคลสี่จำพวกเหล่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า โปตลิยะ นั่นงดงามเพราะความเป็นผู้รู้กาละในกรณีนั้นๆ